สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะพี่แป้งก็จะมาเล่นด่านโดราเอมอนเถื่อน แต่โดราเอมอนเถื่อนเป็นยังไง แต่จะบอกเลยว่าคลิปนี้มีกิจกรรมอีกแล้วจ้า กิจกรรมแจก Robux นั่นเอง ทั้งหมดมูลค่า สอง รางวัล หนึ่งพันหกร้อย Robux ซึ่งหลายๆคนน่ะเขาก็จะแบบพี่แป้งทำไมแบบแจกไม่จริงหรอ หลอกลวงหรือเปล่า พี่อยากให้เข้าใจก่อนว่าพี่ไม่ได้หลอกลวง พี่แจกจริงๆ แต่อยากให้น้องๆทำตามกติกาที่พี่บอก เพราะว่าถ้าน้องๆบางคนก็จะมาน้อยใจพี่ว่า เออทำไมแบบหนูทำแล้วหนูไม่ได้ทำไมหนูก็เม้นเหมือนกัน ซึ่งพี่ก็พยายามที่จะแบบแจกทุกสัปดาห์แล้ว ก็อยากให้กดกระดิ่งติดตามกัน จะได้รู้ว่าเออพี่แป้งอ่ะแจกวันไหน แจกอะไรบ้างกติกาเป็นยังไง ซึ่งพี่แป้งแจกจริงก็แบบอย่าน้อยใจพี่เลย ถ้าน้องๆแบบเรียกเพื่อนมากดไลค์ได้เยอะๆก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นได้เหมือนกันเนาะโอเค เราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า ฮึ นี่มันโดราเอมอนอู้ตรงนั้นมีครบทุกคนเลย โอ้โห นี่มันครอบครัวสุขสันต์โดราเอมอนนี่น่ะ น้องๆทุกคนนะคะ ชอบตัวละครตัวไหนที่สุดของโดราเอมอนนะคะ พิมพ์มาบอกพี่แป้งได้นะ จริงๆตัวพี่แป้งเองพี่แป้งก็ชอบโนบิตะนะ ถึงแม้ว่าโนบิตะจะเรียนไม่เก่ง และเป็นคนขี้เกียจชอบนอน แต่พี่แป้งว่าโนบิตะเป็นคนที่มีจิตใจดี มีน้ำใจ แล้วก็รักชิซุกะจริงๆอะแต่ละคนก็จะมี character แตกต่างกันไปก็อยากให้พิมพ์มาบอกกันนะคะว่าน้องๆอ่ะชอบตัวละครตัวไหนกัน เราต้องเข้าบ้านของโนบิตะเหรอ เอ๊ะ นี่มันคืออะไรอ่ะ สวัสดีโดราเอมอน สวัสดีแป้งชม เข้าอุโมงค์กาลิเวอร์เลย จะได้ไปผจญภัยกัน แต่แน่นอนว่าพี่แป้งรู้อยู่แล้วว่าถ้าเข้าอุโมงค์กาลิเวอร์เนี่ยตัวพี่แป้งอ่ะจะหดเล็กลง นี่ไง ตัวพี่แป้งหดเล็กลงจริงๆด้วย เราต้องเข้าไปในกระเป๋าหน้าท้องของโดราเอมอนเหรอ นี่มันกระเป๋าสี่มิตินี่ ถ้าเข้าไปแล้วเราจะเจออะไรล่ะวู้ ดูสิอุ๊บอุ๊บอุ๊บ นี่มันภายในกระเป๋าของโดราเอมอนหรือเปล่า เอ๊ะ ใช่จริงๆด้วย นี่มันอะไรอะเสื่อตกปลานี่ ที่ตกปลาลงไป แล้วเราสามารถที่จะตกอะไรขึ้นมาก็ได้ตามที่เราอยากได้ นาฬิกา ไฟฉายย่อส่วน time machine โอ้นี่มันแคปซูลนี่ และนี่คืออะไร หมวกนกที่ถ้าเราใส่เข้าไปแล้วเราก็จะกลายเป็นคนที่มีปีกเป็นนกนั้นๆเอง นี่เป็นประตูที่ไหนก็ได้ โดรายากิ อะไรนะ แว่นตา ขยายหาของ นี่เราจะเข้าไปที่ไหนเนี่ย อู้นี่มันห้องของโนบิตะนี่ โอ้โห รกมากๆ สมคำร่ำลือจริงๆ ว่านายเป็นคนขี้เกียจนะโนบิตะ เวลาเราเล่นของเล่นอะไรเราต้องเก็บด้วยนะคะน้องๆ ไม่งั้นจะลำบากนะ เอ้า ทำไมเราเข้ามาในปากของโดราเอมอนล่ะเนี่ย เอ๊ะ โดราเอมอนเป็นหุ่นยนต์นี่ อุ๊โอ้โห แต่คือทำไมหน้าเรากองก้นแบบนี้ล่ะอือดูสิ ในท้องของโดราเอมอนมีโดรายากิเต็มไปหมดเลยอะเราต้องกระโดดผ่านโดรายากิไปงั้นเหรอ อุ๊บ อู้ เรากระโดดอีกทีสิไป ฮึบ ฮึบเย้ผ่านแล้ว โหโดราเอมอนกินโดรายากิไม่เคี้ยวเลยเนี่ยกินไปทั้งก้อนเลยอ่ะอ๋อ <laughs> ฮึบคือในตัวของโดราเอมอนเหมือนมีซอฟต์แวร์ต่างๆที่แบบอู้ นี่มันไวรัสนี่ อุ๊บอู้อู้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วฮึบ โอ้ไวรัสจริงๆด้วยโดราเอมอนนายนี่ไม่กำจัดไวรัสในตัวเองเลยนะ กระโดดลงไปสิอึ๊บ ฮึบเอือเอ้าเราโดนหนีบเดี๋ยว <laughs> อู้เราขึ้นมาได้แล้ว หุยนี่มันซี่โครงของโดราเอมอนเหรอโดราเอมอนนายมีซี่โครงด้วยเหรอ <laughs> ฮึบ อู้ นี่คืออะไรนี่มันเหล็กขึ้นสนิมแล้วนี่โหโดราเอมอนนายต้องไปซ่อมแล้วแหละ ตัวนายขึ้นสนิมหมดแล้วขึ้นท่อไปเรามาโผล่ตรงไหนเนี่ยโหโดราเอมอนสีแดงหรือว่านี่มันจะคือปีศาจโดราเอมอนไม่หรอกมันจะไม่คงไม่ใช่โดราเอมอนผู้ชั่วร้ายใช่ปะโดราเอมอนของเราอะใจดีใช่ไหม ต้องเดินไปต่อแล้ว ฮึบหูอย่าโดนเซ็นเซอร์นะนายวางกับดักเราเหรอโดราเอมอน โหเราไม่เชื่อนายหรอกจะไม่หลงกลแน่ๆต้องค่อยๆเดินหูนี่มันสมองอะไรเนี่ยไปเราจะวาร์ปไปที่ไหนกันอีกไปเร็ว อู้ นี่เราอยู่ไหนกันน่ะ ทำไมมียูนิคอร์นเต็มไปหมด เอ๊ะ หรือว่าตรงนี้มันจะคือทางออก เหมือนคล้ายๆทางออกลิ้นชักของโนบิตะเลยอะที่อยู่บนโต๊ะอะ เดี๋ยวเราต้องปีนขึ้นไปข้างบนโอ้นี่คือท่าปีนเหรอท่าปีนเป็นอย่างนี้จริงเหรอ อู้นี่ไงเราขึ้นมาแล้วเรากลับมาอยู่บนห้องของโนบิตะเหมือนเดิมแล้วทุกคนแต่เขาบอกว่าให้เราอะต้องปีนขึ้นไปอีกไปทุกคนเราต้องรีบขึ้นแล้วแหละ เราจะได้ไปสำรวจว่าห้องของโนบิตะเนี่ยมีอะไรบ้างฮึบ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  ปีนอีกปีนอีกปีนอีกเอ๊ะโอ้โห โดราเอมอนไม่จัดของเลยเนี่ยนี่มันแว่นตาของโนบิตะหรือเปล่าอู้อ้าวเราต้องปีนไปเหรอฮึบเราต้องปีนแว่นตาของโนบิตะไปฮึบ โห ดูท่าทางนายจะแค้นใจแอนน่าดูเลยดูสิดูดิมาเอาไอ้เนี่ยลูกดอกยิงใส่รูปของใจแอนเลยอะคิดถึงชิซุกะละสิถึงนั่งดูรูปชิซุกะอย่างนั้นน่ะดูหน้าโนบิตะสิทุกคน <laughs> ดูหน้าเดี๋ยวดูแว่นโนบิตะหนาเตอะเลยอะโถ
โถชิซุกะ ฉันคิดถึงเธอจังเลย ฉันจะไปหาเธอเดี๋ยวนี้แหละชิซุกะ
ไปเร็ว เอ๊ะกระโดดลงมันจะไปที่ไหนเนี่ย ฮึบ โห โนบิตะนี่ชอบพับกระดาษจริงๆเป็นรูปจรวดเลยแหละโอ้โหโนบิตะนี่มันข้อสอบศูนย์คะแนนของนายหรือเปล่าอู้นี่เราลงมาที่ไหนเนี่ยโอ้ยนี่มัน time machine ของโดราเอมอนนี่นา ฮึบ อุ้ยแล้วเราต้องนั่ง time machine ไปหรือเปล่า ฮึบ เอ๊ะเราจะไปโผล่ที่ไหนเอ้า ทำไมเรามาโผล่ที่โรงเรียนของโนบิตะล่ะแอะ โหดูชุดนักเรียนแต่ละคนดิแพรวๆอุ๊ยเราขอโทษนะ
นี่นายทำการบ้านวันนี้มาหรือยังอะยังเลย นี่เธอเห็นผู้หญิงคนนั้นเปล่าอะเป็นเด็กนักเรียนใหม่แน่ๆเลยอะ
โหโบใหญ่ไฮโซโบใหญ่มาก ฮึบอู้นี่เราออกมาข้างนอกได้แล้วเหรอ อุ้ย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  ชนชนชนโหมันให้เราวิ่งเร็วไม่ให้เราเบรกเลยแหละ นี่มันลานว่างของทุกคนนี่นา เอ๊ะ ว่าไงทุกคนโอ้โหดูชิซุกะ ชิซุกะทำไมแมนจังวะ อ๋อเขาหลอกให้เราอะกลับไปที่บ้านของโนบิตะสินะ เดี๋ยวเราลองไปสิดูให้จบนะคะคลิปนี้พี่แป้งมีกิจกรรมแจก Robux นะรอดูกติกากันเลยสวัสดีจ้ามาหาโนบิตะเหรอโนบิตะอยู่ข้างในบ้านเข้าไปสิจ๊ะได้ค่ะคุณแม่แต่เมื่อกี้หนูเห็นโนบิตะอยู่ลานว่างนะอ้าวทำไมโดราเอมอนกลายเป็นตัวสีเหลืองแต่จริงๆแล้วโดราเอมอนเป็นสีเหลืองก่อนสีฟ้านะคะทุกคนและจริงๆโดราเอมอนมีหูด้วยนะ สงสัยทางออกจะอยู่ข้างบนแน่ๆเลยเดี๋ยวเราลองไปดูใหม่อีกรอบดีกว่าฮึบฮึบอู้ สวัสดีโดราเอมอนนายไม่ไปเที่ยวเหรอไม่ไปหรอก อุ้ยนี่ประตูไปที่ไหนก็ได้ เอ๊ะเรามาโผล่อยู่ที่ไหนกันเนี่ยอุ้ยข้างหน้ามีอะไรอะแมงมุมอย่างนั้นเหรอโดราเอมอนเรามาช่วยนายแล้วโดราเอมอน อู้ปลานีโม่ทำไมต้องมีปลานีโม่วะ ฮึบ นี่หรือว่านี่มันจะเป็นไวรัสในตัวของโดราเอมอนน่ะถ้าเราโดนไวรัสจับได้แล้วก็เราต้องตายแน่เลยรีบเดินไปเร็ววู้มันแมงมุมตัวเบ้อเร่อเลยอะอุ๊บอุ๊บอุ๊บอย่านะอย่านะอย่ามาใกล้ฉันเราต้องปีนขึ้นไปก่อน นี่ไงประตูไปที่ไหนก็ได้โอ้ นี่มันเหมือนปังแมนเลยแหละโอ้โหมีคุกกี้อมยิ้มโอ้อย่าตกน้ำเลยนะเนี่ยไปก่อนฮึบประตูไปที่ไหนก็ได้ เอ๊ะที่นี่มันที่ไหนมีก้อนเมฆเต็มไปหมดเลยอะ ฮึบ ฮึบทำไมมีก้อนเมฆเต็มไปเลยหรือว่าเราจะตายแล้วเราขึ้นสวรรค์แล้วโห ไม่นะ เออเราจะไปที่ไหนกันต่อนะ โอ้หรือว่าเราจะจบแล้วเรากลับมาหาทุกคนแล้วเย้ เราไปผจญภัยสนุกมากเลยแหละแล้วน้องๆล่ะคะสนุกกับพี่แป้งไหมถ้าสนุกกันนะคะก็ฝากกดไลค์และกดแชร์และกดติดตามให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายนะทุกคนไว้มาเจอกันใหม่นะคะ แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าพี่แป้งแจกอะไรกิจกรรมเป็นยังไงกติกายังไงไปดูกันเลย แจก Robux สองใบมูลค่ารวม หนึ่งพันหกร้อย Robux กติกามีดังนี้กดติดตามแฟนเพจแป้งชมทีวีกดไลค์แชร์คลิป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนน้องๆคนไหนที่ทำครบและคอมเมนต์มาจะมีเกณฑ์ตัดสินดังนี้ผู้ที่มีคนกดไลค์คอมเมนต์เยอะที่สุดรับไปเลย